Uh-huh, uh-huh. Cheer. Rihanna. Uh-huh. Good girl going bad. Uh-huh. Take three. Action. No clouds in my stones. Let it rain. I hop the plane and bang. When the clouds come, we go. We rock the
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งกันเลยค่ะเชิญนั่งกันเลยค่ะ
โอ้ยบ้านใหญ่จังเลยนะคะ
ก็แบบว่ารวยอะนะคะ เด็กๆคะเห็นไหมคะแขกมา น้ำท่านี้ค่ะ อากาศอย่าให้ร้อนนะคะ
ค่ะ มาดาม
โอ้ยตายแล้ว
เปิดพัดลมนะคะ เอาเบอร์แรงๆเลยค่ะ เปิดแอร์ค่ะ
น้ำค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ เสิร์ฟเป็นขวดเลยนะคะ
แน่นอนค่ะเรากินแบบเป็นขวดนะคะ
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ มีกระทิงแดงไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
จัดให้
แน่นอนค่ะ กระทิงแดง
กระทิงแดง ตายแล้วแหม
แหมแต่ว่าเมื่อกี้ คุณคนไทยคะคุณพูดอะไรออกมาคะ บ้านเราจะไปกินอะไรขนมจีบซาลาเปาหูฉลาม เต่าฮื้อถ้ากระโดดกำแพงปลาร้าดองอยู่ไหนคะปลาร้าดองน่ะ บ้านเรากินบ่อยนะคะ
ปลาร้าดอง คุณมุกเอ่ย